สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะคำตอบภรรยาหลวงงานนี้มีซีดฟาดมากภรรยานักร้องเสียงนุ่มตอบเรื่องภรรยาน้อยสามีแบบนี้ วงการบันเทิงไม่ได้พักของจริงโดยเฉพาะข่าวลือล่าสุดกรณีข่าวลือนักร้องเสียงนุ่มนักร้องซอฟต์ร็อกภาพอบอุ่นรักลูกรักภรรยาพาแฟนคลับที่เลื่อนระดับเป็นภรรยาน้อยไปเที่ยวต่างประเทศซ้ำรอยที่พาภรรยาและครอบครัวไปเที่ยวมาแถมตอนคอนเสิร์ตใหญ่ก็พาภรรยาน้อยไปด้วยภรรยาหลวงรู้แฟนคลับส่วนใหญ่ก็รู้แต่คนทั้งประเทศยังไม่รู้ซึ่งชาวเน็ตก็มีการโยงไปที่นักร้องหนุ่มรายหนึ่งจนทำให้งานนี้คนมาสนใจและโฟกัสโซเชียลของนักร้องหนุ่มรายนี้กันเป็นจำนวนมากล่าสุดในเพจดังอรรถรสได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าคือมันมีข่าวเมาส์มาเนอะว่ามีนักร้องหนุ่มซอฟต์ร็อกแอบควงภรรยาน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นซ้ำรอยเดิมกับที่ไปกับภรรยาหลวง ทีนี้ใน ติ๊กต็อก มันก็ขุดกันใหญ่เลยว่าเป็นใครแล้วหวยมันก็ไปลงที่พี่เพราะมีภาพที่พี่เขาไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่พออ่ะนะ ติ๊กต็อก มันขุดลึกไปอีกว่าสาวคนไหนที่เป็นน้อยโชว์ภาพเต็มไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าจะจริงไหมก็ลองสืบกันเอานะคะ ที่ไม่พอนะแกคือมีคนมาคอมเมนต์ถึงประเด็นว่าเขาคงจัดการกันได้ชาวเน็ตอย่าเดือดร้อนซึ่งเขามีชาวเน็ตแคปโพสต์ที่ว่าเป็นภรรยาหลวงของพี่เขามามาโพสต์ประมาณว่าไม่เคยตกลงอะไรกันมาก่อนนะ ไงลองตามข่าวกันดูแล้วกัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ